วันนี้อลินมาดูน้องเอวา ไป เราไปดูเสือน้อยกัน อลินเราซื้อบัตรเข้าเหรอคะนะอลินมาดูน้องเอวาค่ะ นี่ ไป เราซื้อบัตรก่อนนะ นี่พี่ใหม่พี่เกลลี่ก็มานะทุกคน <laughs> ปากฉ่ำมาก นี่นะทุกคนเขามีของฝากจากไนท์ซาฟารีด้วยนะ นี่น่ารักทั้งนั้นเลย มีหมอนมีหมวกนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะ นี่กระเป๋าผ้านะคะ นี่กระเป๋าผ้ารักโลก ไปแล้ว คุณพ่อไปแล้วเดินนำไปแล้ว เดี๋ยวไปหาน้องเอวากัน นี่ อะไรคะพี่ใหม่ งู งู ว้าย นี่นะคะงูทุกคน นี่ตัวใหญ่มาก เขาไม่ให้เสียงดังนะคะ เดี๋ยวน้องจะตื่นนะ นี่เราเข้ามาข้างในกันแล้วนะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากเลย นี่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้อะไรหรอ
แมวป่าเซล
นี่ น้องอลินเคยเห็นไหมฮะ น้องอลินเคยเห็นไหมคะเฮ้ย เห็นไหม เออ ไป ไปดูอย่างอื่นต่อ ไหนอลินเสือล่ะคะลูก ไหน ไหนเสืออยู่ไหนชี้หน่อย เสืออยู่ไหนคะโอ้ตัวใหญ่จังเลย เสือตัวใหญ่จังเลย โอ้เสือตัวใหญ่จังเลยค่ะ ไป
Oh, they're in Thailand. They're probably white. And, and they're probably
นี่ดูทุกคนดู เสือน่ากลัวไหม เสือตัวใหญ่มากเลย น่ากลัวไหมคะ ไหนคนไหนเอวา
นี่ไงสองตัวนี้แล้วก่อนไม่รู้ว่าตัวไหนเหมือนกัน
คนไหนน้องเอวาเอ่ยพี่ๆเคยเห็นไหม ไหนน้องอลินไหนเอวา เอ้ยเอวา ใช่เอวาไหม ใช่เอวาไหมคะ ฮะ โอ้ไหนเอวา เอวาเล่นซ่อนแอบกันแน่เลย เอวาเล่นซ่อนแอบกันแน่เลย ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ อันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว